สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่25นะครับเมื่อวานก็ ติดภารกิจนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยเด้อนะครับ ในไก่ขันแต่เช้าเลยอากาศเย็นๆครับวันนี้ มาดูนอยวันนี้กันนะครับ0289 08นะครับ0 2 8 9 1 4 6ฝั่งนี้บ้างนะ เลข5มี1 2 3นะครับ เลข4 1อ๋อเลข5มี4ตัวนะ เลข4มี1 2 3นะครับ เลข2 1 2นะครับ เลข8 1 2 3 4เลข7 1เลข5ไปแล้วเลข0 1 2 3 4นะครับ ชัดเจนเลย580อันนี้ไม่มี5นะ ก็จะเด่นที่8กับ0ได้หมดนะครับ8กับ0ได้นะ โอ้804นะครับ0 8แล้วก็4นะครับ0 8 0 4 8 4นะครับ เด่นที่เลข8นะครับ08แล้วก็84นะครับ เอาไว้วิ่งรูดนะครับ0กับ8นะครับ รูด8นะครับไม่ใช่0 0ก็ได้นะครับ0เด่นชัดเจนเหมือนกันนะครับ0เด่นชัดเจนเหมือนกันนะฮะ นะครับ สวยครับวันนี้084ครับเด่นที่เลข8นะ8084นะครับ ส่วนเลขคู่เลข8นะ0 1 2 4 6 8แล้วก็9นะครับมีทั้งหมด7ตัวนะครับ ขาด3 5 7นะครับ3 5 7นะ เป็นเลขคี่นะฮะ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ วันที่25นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด <coughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ <coughs> อาการไม่ค่อยดี